ก็วันนี้นะครับก็ มารีวิวพระปิดตา เช่นเดิมนะครับแต่เป็นรายการลุ้นนะครับไปเล่นกระดานกับเขามานะครับ ไปเล่นกระดานละ 1,000 บาทนะครับเขาเปิดพระ10ลุ้นนะครับ <laughs> ได้มา1องค์หมดตังค์ไป 2,000 ได้มา1องค์นะฮะ มาดูนะครับว่าผมได้เนื้ออะไร
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
นี่เลยนะครับผมก็ได้เนื้อนี้มานะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บ เดี๋ยวขอออกก่อน นี่นะครับผมได้เนื้อผงดอกรักนะครับตามใบรายการเขาเขียนมานะครับเขาบอกว่าเป็นเนื้อผงดอกรักแต่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเนื้อเกสรนะฮะเพราะเหมือนเนื้อเกสรมากเลยนะครับนะ น่าจะเป็นเนื้อเกสรนะ น่าจะเป็นเนื้อเกสรนะเพราะว่า คือมัน เหมือนเนื้อเกสรนะ เหมือนเนื้อเกสรนะแต่เขาเรียกว่าผงดอกรักนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ผงดอกรักคืออะไรนะ นี่ผมก็จะได้เป็น ติดจีวรแบบนี้นะครับนะเหมือนหลวงพ่อห่มจีวรอยู่เลยนะครับนะ เหมือนหลวงพ่อกำลังห่มจีวรอยู่นะครับนี่แล้วก็ติดเส้นเกศามาด้วยพีคสุดนะครับนี่นะ แล้วส่วนที่พีคสุดนะครับเพจในกลุ่มเขาเขียนกันบอกว่า มีบล็อกทองคำ บล็อกทองคำเป็นแบบไหนนี่ครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม ตรงหัวโป้งมือผมไหม จะมีขีดอยู่นะครับจะมีขีดอยู่นะครับ3ขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็นขีดแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นขีด3ขีดแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นบล็อกทองคำครับ เขาบอกว่าเป็นบล็อกทองคำนะครับนะ มาดู ชุดกรรมการว่าจะมีไหม องค์อื่น ไม่มีนะครับ เดี๋ยว ไม่มีนะครับเห็นไหมไม่มีนะ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อสีขาว ว่าจะมีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ เดี๋ยวมาดูตัวองค์นี้องค์นี้มีนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมขีด3ขีดนี่มองเห็นชัดเลยนะครับนะ ขีดเหมือนกับลูกศรนะครับเหมือนกับลูกศรเลยนะครับนะขีด3ขีด ในชุดกรรมการมีอยู่1องค์นะครับ แล้วก็ได้มีองค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับนะ นี่อาจจะจางๆหน่อยนะครับ ผมได้เนื้อนี่ผงดอกรักนะครับขอเรียกตามเขาว่าผงดอกรักก็แล้วกันนะครับ ตามผู้จัดสร้างเขาเขียนมานะครับผมได้หมายเลข ไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่นะ โอ้ ไม่ตรงไม่ซูมเนาะวะ นี่ผมได้หมายเลข 93นะครับ ต่อโค้ดยันมินะฮะต่อเป็นยันมิตรงนี้นะครับ เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเหมือนกันนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับโอ้โหขนาดรายการลุ้นนะครับยังไปลุ้นละ 1,000 บาทนะครับนี่ผมไปเล่นกระดานมาผมหมดตังค์ไป 2,000 นะครับได้มาองค์เดียว ถามว่าคุ้มไหม 2,000 ผมมองว่าคุ้มนะครับเพราะไม่ใช่มีทุกองค์นะครับที่จะมีเส้นเกศาติดแบบนี้นะครับ ที่จะมีเส้นเกศาติดแบบนี้ นะ เพื่อนๆมองผ่านกล้องนะเพื่อนๆอาจจะ มองเหมือน เนื้อมองผ่านกล้องนะครับเนื้อจะไม่ค่อยเข้มนะครับแต่องค์จริงเข้มเข้มเหมือนเนื้อเกสรเหมือนเนื้อเกสรเลยนะครับนะ นี่ฮะ ก็ นิ้วมือนะครับ ติดคมชัดหมดนะครับ ติดคมชัดหมดใบหูติดคมชัด ไม่มีกระเทาะไม่มีบิ่นนะครับ สวยมากนะครับนะ สวยจริงๆนะฮะดู อันนี้ก็จะเป็นรอยลานมันอาจจะเป็น ตอนที่เขา อัดนะครับ นี่นะครับด้านบนก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ ด้านล่างเขียนว่าวัดห้วยด้วนยันนี้ก็เป็นยันที่หลวงพ่อนะครับนั่งเขียนให้กับมือนะครับแล้วเอาไปให้ช่างเขาแกะนะครับแกะบล็อกมาให้นะครับนะหลวงพ่อนั่งเขียนกับมือเลยนะครับนะรุ่นนี้ตำมวลสารที่วัดห้วยด้วนด้วย ตามมวลสารอยู่ที่วัดห้วยด้วนแล้วก็ เขาเน้นนะครับเขาเน้นพระปิดตานะครับของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจัมโบ้ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จไม่ว่าจะเป็นพระ ของขวัญพระวันเกิดพระอะไรนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับเยอะ นะครับของหลวงปู่หมุนก็มีนะครับเป็นสมเด็จก็มีนะครับตามที่ดูนะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับแบบนี้นะครับนะ สวยงามนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ผมพอหาให้ได้นะครับแต่รุ่นละ 1,000 บาทนะครับ ผมพอหาให้ได้ใครที่อยากได้นะ ลุ้นนะเป็นลุ้นนะครับนะลุ้นละ 1,000 บาทใครอยากได้ทักมาหาผมนะครับ ผมหาให้ได้นะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มารีวิวพระที่ผม ก็ตอนนี้ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่รอพระหลวงพ่อพัฒน์กับหลวงพ่อทองนะครับอดใจรออีกหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ จะมาแล้วนะครับนะ อดใจรออีกนิดนึงนะครับนะ ส่วนตัวผมเองก็รอใจร้อนเหมือนกันนะครับอยากให้เพื่อนๆได้พระเร็วๆเหมือนกันสำหรับคนที่จองกับผมไว้นะครับนะ ก็อย่าเพิ่งโวยผมนะครับนะเพราะว่าผมก็ต้องรอทางผู้จัดสร้างนะครับเขาก็อยากปลุกเสกหลายวาระ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ